เด้อพี่น้องจับปลาข่อน สัญญาปลาข่อน
มึงมึงก็จับเอาหลายๆเลย เขาใส่เวทเขาก็กินก็เอา
ใส่ใส่ไปอย่างเดียวได้แล้ว
อืม
ปลาตัวใหญ่เลย
อู้มันนี่หลายตัวสี่ห้าตัว จะได้หลายตัวแล้วมันมันขาดข้างหมด
เด็ดนะ บ่ได้ไปใส่ทั้งหมงเบาเหลืองนี่บ่คักบ่ถูก
อันนี้ใช้
ใช่ประธาน
บ่ใส่นี่แหละใส่
นี่ก็น่า
เลาะกันหน้า
โอ้
ของปลาเหลืองมันก็ เคยใส่ในห้วยแล้วมัน มันนั่นน่ะแหละมันน้ำมันลงแห้งมันใส่บ่ได้
น้ำเขายืนขึ้นมาหัวหน้าเฮาเลยเฮ้ย
อ๋อน้ำห้วยไงขึ้นมา
น้ำขึ้นมา
น้ำสัมปทานติ
โอ
เอาสะพานขึ้นมาอีกที่เขาปิดประตูไว้มันเลย
้ อืม
ไปปล่อยไว้เขากำลังถั่วกว่าจะมาแช่น้ำ
มันก็ดัน มันดันขึ้นมามันดันขึ้นมาที่บัดนี้
อืม
ตอนแรกหัวหน้า ลุงหมอฟาดมา เขามาหน้าบุญมีวะเลย ที่กระแทกวะเลยที่
อืมอืม
จะสิ หล่นมาวะเลย
อืม
แห้งปล่อยน้ำที่บ่แห้งบ่เลยได้เฮาเฮา โอ้หมายกับบันทึก เพื่อนยานบ่ได้เพื่อให้งัวอยู่
ปลาสลิดตัวใหญ่ดีนะปลาสลิด
อืมอืมอืม
ใช่ บ่ไปว่าแต่นกเด้อหมาเด้อมันมากินน้ำนี่
ฮะ
หมาก็มากิน
อืมอืม
เอาหลอกกบมาใส่มีกบติดบ่
โอ้ยผมไปใส่ที่มาอยู่แถวนี้มันไปอยู่รอๆดุ้งเบิด
บ่
ไป หม่วงหม่วงหาย
อืมอืม
จับมือเดียวคือว่าแล้วมันจับสองมือมันก็ได้ไหวอยู่นั่นครับ
อืม เอางอพองอมึงก็สั่งก็คือเอาจังไง
ปลากระดีก็หลายเนาะ
อืม
ไอ้ตัวบ่ใหญ่
อืม
ปลากระดีอีกพันหนึ่งสี
ว่าก็ยังไงมันออกก็หมด
ปลากระดีอีกพันหนึ่งสีขาวๆตัวใหญ่อยู่สัมปะเข็งเลย เป็นสีขาวๆ ปลาดุกปลาคอก็ตัวน้อยอยู่เนาะจักเป็นตัวใหญ่ไปใส่หมด
อืม
โอ้ยตัวใหญ่มันยับลงไปในน้ำเพื่อน
ลงไปทางล่างหมด
อืม
พวกเราก็หมด
ใหญ่มันก็ลงไปตามน้ำ ปูน้ำที่บกสีมันก็ถอยลงไปเรื่อยเลย ป่านี่ ไป แหมเอาเรียนไปใส่ ไฟ
ตัวใหญ่ๆทอ พอตีนทอขาทอแขนบ่มีพอประคอปลาดุกก็ได้ไปใส่หมด
นี่เมื่อวานนี้มีสาจะพอทั้งหมด มาคอใหญ่
มันจะก็ใส่เวกนะจ๊ะ